ใครจะไปคิดครับว่าเทคโนโลยีก้าวไกลสังคมไทยยิ่งเสื่อมลง ข่าวในลักษณะของการล่วงละเมิดการคุกคามทางเพศขยับใกล้เข้ามากับผู้คนในสังคมและน่ากลัวจนใครจะไปคิดครับว่าอยู่ในโรงพยาบาล ก็มีโอกาสจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะถูกคนกลุ่มนี้ บุกเข้ามาก่อเหตุนะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นครับโพสต์ภาพคนร้าย เป็นชายผิวขาวเหลืองสูงประมาณ175เซนติเมตรถอดเสื้อ คลุมใบหน้าและก็ศีรษะมิดชิด ใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวไม่ใส่รองเท้า เดินเข้ามานี่สภาพนะ เดินเข้ามาในโรงพยาบาลประมาณ 4:00 ของวันที่5กรกฎาคม และพยายามจะก่อเหตุข่มขืนพยาบาลที่เข้าเวรในขณะนั้น แต่ว่ามีญาติผู้ป่วยมาช่วยได้ทัน เดชบุญนะฮะคนร้ายก็วิ่งหลบหนีไป โดยผู้โพสต์นี้เล่าว่าขณะที่ตัวเองกำลังงีบหลับคนร้ายใช้มือค่อยๆเปิดผ้าที่ห่มอยู่ออก แต่ตนรู้สึกตัวพอดี คนร้ายจึงใช้มือจับที่ข้อมือของตน ขณะที่อีกมือก็พยายามล้วงหน้าอกตน ตนเองร้องกรีดเสียงดังแต่คนร้ายไม่ยอมปล่อย จากนั้นคนร้ายได้กระชากและลากตนออกมาจากห้องทำงานมาตามทางเดิน ก็เป็นตำแหน่งใต้กล้องวงจรปิดและพยายามดึงกางเกงและดึงเสื้อ จนเสื้อด้านหลังขาด หวังจะพาไปข่มขืน แต่โชคดีที่มีญาติคนไข้ซึ่งเป็นผู้หญิงออกมาช่วยดึงคนร้าย ก่อนที่คนร้ายจะวิ่งหนีไป สำหรับเบาะแสคนร้ายนะฮะในเวลาต่อมาก็จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้นะครับเป็นชายผิวขาวเหลือง ไม่มีรอยสักไม่มีไฝหรือแผลเป็น มีกล้ามเนื้อเหมือนคนออกกำลังกายรู้ทางหนีทีไร่ ผู้เสียหายยังเชื่อว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ทางตำรวจนะฮะก็บอกว่าโอ้โหนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ไอ้หื่นบุกเข้ามาเนี่ยนะครับ โดยทางผู้บริหารโรงพยาบาลแล้วก็ติดประสานไปตำรวจนี่นะฮะ พยาบาลผู้เสียหายก็อยู่ในอาการเสียขวัญ เจ้าที่ปฏิบัติงานคนอื่นที่ต้องเข้ากะกลางคืน ก็หวั่นว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีกนะฮะ โดยเคยเกิดเหตุลักษณะนี้มาแล้ว ครั้งนั้นไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้ ส่วนพยาบาลสาวไม่ได้รับการเยียวยาใดๆจากหน่วยงานต้นสังกัด อันตรายนะ
ค่ะ
พยาบาลอยู่กะดึกนะ
อืม
คือกะนี่เขาจะแบ่งกัน
ใช่ค่ะ
ก็จะมีกะดึกถ้าใครเข้ากะดึกก็15วันเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะก็อยู่กะดึกแล้วก็มาเข้ากะเช้า แต่ตอนหลังถ้าเจออย่างนี้ผมว่าคงมีกะที่3อ่ะ
อืม
คือกะจะไม่มา
โอ้โฮ
เพราะว่ากะดึกนี่อันตรายนะนี่โชคดีว่าญาติผู้ป่วยเนี่ยมาช่วย
ค่ะ
โดยคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับในเวลาเกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงดังโวยวาย จึงวิ่งออกมาดู ก็พบว่าพยาบาลและญาติคนไข้กำลังช่วยกันวิ่งตามคนร้ายไป ส่วนตนเองได้แต่ยืนมองเพราะวิ่งตามไม่ไหวยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่คาดคิดว่าจะบุกเข้ามาก่อเหตุในโรงพยาบาล ซึ่งตำรวจก็บอกนะครับว่า ข้อมูลที่เป็นเบาะแสนะฮะจากกล้องวงจรปิดและการก่อเหตุครั้งก่อนหน้านี้ขณะนี้เจ้าที่ตำรวจครับได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยครับเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ20 ปี เป็นคนชาวตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น มีประวัติเคยถูกจำคุกในคดีขโมยกางเกงในครับที่โรงพยาบาลคอนสารตำบลทุ่งนาเลาอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ โอ้โห ชื่อคดีก็ แม่
เคยเกิดขึ้นแล้วด้วยนะ
นะฮะ จากก่อเหตุที่คอนสารชัยภูมิเที่ยวนี้มาขอนแก่นนะฮะลักษณะการก่อเหตุคล้ายคลึงกัน เนื่องจากสถานที่เกิดเหตุอยู่ภายในโรงพยาบาลครับ
ค่ะ
คือแกไม่รู้เหรอครับว่ามันมีกล้องวงจรปิด
อืม
ทำไมไม่มีการยับยั้งหรือว่าการพิจารณา ยิ่งถ้าเคยไปติดคุกติดตารางมาแล้วเนี่ยนะฮะการดำเนินการการกระทำพวกนี้นี่ถือว่า แหมเป็นการกระทำที่
อุกอาจมากเลยค่ะ
โอ้โห โรงพยาบาลนะใครจะไปคิดแล้วเคยก่อเหตุมาแล้วด้วยนะ
ค่ะนี่ปิดหน้า ค่ะ
แล้ววิ่งหนีไม่ได้มีอาวุธเลยมาเลยนะครับ
มาแบบตัวเปล่าแต่ว่าก็คุมหน้ามาอยู่นะคะน่ะ
นี่นะ